พื้นที่ใน Sudan ถูกปิดล้อมนานกว่า 500 วัน ผู้คนกำลังหิวโหยและอดอยาก และต้องการการได้รับการช่วยเหลือด่วนที่สุด เกิดอะไรขึ้นใน Sudan ความขัดแย้งภายในประเทศทำให้มีผู้พลัดถิ่นภายในประเทศกว่า 12 ล้านคน โดยกว่า 4.2 ล้านคน ได้ลี้ภัยไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในเคปกามิยา เมลิต คูตุม และทาวิลา สถานการณ์ล่าสุดในเมือง เอลฟาเชอร์ เมืองหลวงของภูมิภาคดาร์ฟูร์เหนือของประเทศ Sudan ถูกกองกำลัง RSF ยิงถล่มอย่างต่อเนื่อง และปิดล้อมเมืองมานานกว่า 500 วัน บางคนติดอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ และหลายคนต้องหลบหนีออกจากเขตสู้รบ ทั้งนี้ก็จะมีกลุ่มที่เปราะบางได้แก่ เด็ก ผู้หญิง ผู้พิการ และผู้สูงอายุ ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้ และตลอดเส้นทางการหลบหนีไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด พวกเขาต้องเผชิญกับความเสี่ยง เช่นการถูกคุกคามทางเพศ การถูกลักพาตัว และการถูกทำร้ายจากการถูกรีดไถ และเหตุการณ์ที่รุนแรงอีกมากมาย ภายในระยะเวลาเพียง 1 สัปดาห์เท่านั้น มีผู้ต้องเอาชีวิตรอดเพิ่มขึ้นถึง 71,000 คน ขณะเดียวกันสถานการณ์ในค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองทาวิลาของ Sudan และในประเทศชาดตกอยู่ในภาวะวิกฤต ผู้คนต้องอาศัยอยู่อย่างแออัดจากจำนวนผู้ที่หนีมาเพิ่มสูงขึ้น ขาดแคลนอาหาร น้ำสะอาด ที่พักพิงไม่เพียงพอ โดยเฉพาะกับเด็กและผู้หญิง ที่เดินทางมาถึงในสภาพที่หิวโหย ขาดสารอาหาร เจ็บป่วย และค่อนข้างบอบช้ำทางจิตใจ UNHCR และพันธมิตรขณะนี้ทำงานอยู่ในพื้นที่เมืองทาวิลาและในประเทศชาดเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือ โดยมุ่งช่วยเหลือให้กลุ่มเปราะบางมากที่สุด เช่นผู้รอดชีวิตจากความรุนแรง ผู้พิการ เด็กที่เดินมาโดยลำพัง และผู้สูงอายุ จัดหาที่พักพิงและน้ำสะอาด มอบการรักษาพยาบาล สิ่งของบรรเทาทุกข์ฉุกเฉิน เยียวยาจิตใจ และมอบการช่วยเหลือทางด้านการเงินไปแล้วกว่า 475 ครอบครัว แต่เรายังต้องการการช่วยเหลืออีกมาก ล่าสุด UNHCR ได้มอบที่พักพิงไปแล้วกว่า 1,000 คน ซึ่งเมื่อเทียบกับจำนวนผู้ลี้ภัยในประเทศชาดที่คาดว่าน่าจะเพิ่มสูงขึ้นถึง 90,000 คน หมายความว่า UNHCR สามารถช่วยเหลือไปได้เพียง 1% เท่านั้น และนี่คือสาเหตุที่เราอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมบริจาค เพื่อช่วยเหลือชาว Sudan ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร หรือสแกน QR Code ได้ตามที่แนบให้ หรือสามารถร่วมบริจาคอย่างต่อเนื่องเพียงวันละ 20 บาท ผ่านทางเว็บไซต์ของ UNHCR มาร่วมส่งความช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้ชาว Sudan ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากในครั้งนี้กันนะคะ